มาเยี่ยมยายนะคะ ที่บ้านทุ่งใหญ่วิเชียรบุรี เขาอยู่ที่ไหนกัน เหมือนได้ยินเสียง สวัสดีค่ะ
ยาย ยายสวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้านภุสวัสดีค่ะ หมาเฮ็ดหยังกันอยู่ นั่ง เบิ่ง TikTok เอาพี่น้อยสวัสดีจ้า มาหาแม่ยาย กลับแล้วมั้ง
กลับไปเรือ
จ้า ต้องกลับแล้ว
ไม่ใช่นะคุณบ่ได้เนี่ย
อยู่
สวัสดีครับ
แม่ยาย แม่ยาย ยาย
ยายหลับยาย
หลับติ
ยังไม่หลับหรอกคุณเป็นนางนอนลง
ขนมฝักบัว
เออ
ไปเบิ่งลุงวิทย์ลุงวิทย์เป็นไงล่ะ บ่ดีขึ้นได้หรือ
อัน โอ้ บ่ปันไดยายจำได้บอกผู้ใดเนี่ย
คือหยังหัวตกหมอน
เออจำบ่ได้แล้วมั้ง
ไม่ได้หรอกยาย
ได้รายการจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยายมา
จมหัวลง
เป็นจังไดนะลูก
รอบนี้ดูเซ็กซี่นะยาย
<laughs>
อ้วน
เอาขนมฝักบัวให้กินกินหมดแล้ว
อันต้องดึงขึ้นติ
ล้างล้าง
เดี๋ยว
นางไม่ยาย
อย่าดึงแขนอย่าดึงแขน
ดึงให้กิน พอกินแล้วทีนี้
ต้องประคองแก
เดี๋ยวแล้วขึ้นได้ขึ้นปะลูกขึ้นได้ปะ
ทีนี้บอกว่าขนมฝักบัวต้นนี้
ต้องประคอง
จำได้
โอ้
ไหวไหมเนี่ย
คือขนมเขาเมื่อกี้นี่
ต้องประคอง ไหวไหมยายนะทำไมตาบวมอ่ะ
โอ้ล้มนอน
นอน ล้มติ
ช่วง ไปลมตรงนู้น
มือนึงแล้วลูกมัตยุบแก้มเพิ่นน่ะ
อ๋อ
เมื่อเช้า
ลมอีกหรือ
จำได้บ่เนี่ยผู้ใดเนี่ย
ต้องถอดหน้ากากยายบอกมันปากแหลม
เฮ้อ จำฉุยสายได้บ่ เฮ้อฮะ
ยัง
จำได้บ่เนี่ยผู้ใด เนี่ยฮะ
หน้ากากออก
เนี่ยผู้ใดเนี่ยจำได้บ่
หมอ
โอ้ลูกแบบ
จำบ่ได้เลยติ
หมอทั้งหลาย
หมออยู่ซ้ายเนี่ยจังเสีย จำบ่ได้หรือ
ฉุยฉุย
จำฉุยฉายบ่ได้หรือ จำบ่ได้แล้ว
แต่กูอยู่แล้วสมัยจำกูอะไร
จำบ่ได้แล้วว้าย คือจังสั่นบัดเนี่ย คือเฒ่าแล้วติเดี๋ยวเนี่ยคือจำบ่ได้ <laughs>
แกกินอะไรตอนนี้กินอะไรได้ไหม
โอ้ ตอนนี้ต้องปิด โอ้ต้องกินอาหารอ่อนๆบ่กินลาบเด้อติเดี๋ยวนี้กินลาบได้บ่
เนื้อสัตว์อะไรไม่ได้
กินสิ
กินมาได้
อืม
เอาให้แกกินได้นะ
นี่ เออ โอ้ยเฒ่าไปใส่บ่ได้แล้วเนาะบัดเนี่ยย่างไปใส่บ่ได้ละ
เดินอ้อมมานี่เมื่อเช้ามัวแต่ยุ่งกับแพ้พอเปิดประตูมองมาเห็นอ้าวย่าเดินไปถึงนู้นแล้ว
อืม โอ้
เดินได้เหรอเดินไหว
นอนเหมือดมือเลยมั้งนี่
เดินจับโทรจับไหม
อืม
เดินแบบนี้ไม่จับอะไรเดิน
วันนี้หมดเข็นไปเช้าเดียวกับ
เดี๋ยว ลูกไปเข้าห้องน้ำอีหยังเองได้บ่หรือว่าบ่
มาเยี่ยมคนป่วยล้างมือยังเนี่ย
ใส่แพมเพิร์สอ่ะ
ใส่แพมเพิร์ส
ป้า
โอ้
ใส่แพมเพิร์ส
ล้างมือซะหน่อย อืม
โอ้จับอีหยังแล้วอันอยู่บ้านก็เคยเฮ็ดอันนี้
ใส่แพมเพิร์สทุกวัน
ใส่แพมเพิร์สแล้ว นี่ยายอายุตอนนี้ก็น่าจะ97 แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราทำคลิปยายที่อายุ 94 ตอนนั้นยังจำได้ แต่ตอนนี้ยายจำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้วเนี่ยว่าใครเป็นใครหลานคนไหนโตหมดแล้วเนี่ย แม่นบอก
งงง
งง
ใครวะ
จำไม่ได้อีหลีละมั้งเนี่ย
จำได้แต่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
อืม
จำได้พวกอ้วนเขา
ลุกอ่ะ
อ้าวยังไหวอยู่หรือเปล่าคะยังไหวอยู่ไหมชูสองนิ้วได้ไหมชูสองนิ้วแบบนี้ได้ไหม ได้บ่ นี่ชูสองนิ้ว เฮ็ดได้ปะ เนี่ยอ้าวชูสองนิ้วสองนิ้ว
ไม่ไหวแล้วยาย
งอ งอลงสองอัน งอสองอัน
ไหวไหมเนี่ย
เออเนี่ย <laughs> เฮ็ดบ่ได้แล้ว อันนี้บ่ได้แล้วโอ้แล้วแก่ๆมากแล้ว แต่ว่า
เดินไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็ยังแข็งแรงเดินเองไม่ได้แล้ว ตอนนี้
ให้แกเดินหน่อยก็ดีนะ
แกอันนี้ไม่ได้แล้ว โอเค ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ มาเยี่ยมยายสีที่บ้านทุ่งใหญ่วันนี้วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ โอเคจ้า